ไม่มีอะไรเลยค่ะ ก็เราก็ไปเล่าเหตุการณ์เหมือนเราเป็นหนึ่งในผู้ที่อยู่ ในสถานที่นั้นก็ไปเล่าว่าเราเห็นอะไรบ้างเท่านี้ค่ะ น่าจะเท่านี้แล้วอะค่ะ มันก็ไม่ใช่เรื่องสบายใจมันเหมือนเป็นเรื่องหน้าที่ที่แบบเราเขามีหมายมาเราก็ไปแค่นั้นเหมือนให้ความร่วมมือมากกว่า ไม่มีอะไรกดดันนะคะ ก็เราก็พูดไปตามที่เราเห็นนะคะ ก็ไม่รู้ว่าช่วยเหลือทางตำรวจได้มากแค่ไหน แต่ก็เท่าที่เห็นอะไรอะไรเห็นก็บอกว่าเห็นอะไรไม่แน่ใจก็บอกไม่แน่ใจใช่เรียบร้อยค่ะ ทุกอย่าง จบแล้วสำหรับเรา <laughs> แต่ว่าเหมือนเราไปเราก็เพื่อให้แบบลงบันทึกเป็น กิจจลักษณะว่าเราได้พูดอะไรไป ก็ไม่นานก็แบบ2 ชั่วโมงอะไรอย่างงี้มั้ง2-3 ชั่วโมง ไม่ได้ดูนาฬิกามันไม่มากกว่า แต่ว่าแบบบางอย่างที่เขาถามมาแล้วเราไม่แน่ใจเราก็แบบ เออก็พูดว่าไม่แน่ใจอะไรเงี้ยเราก็แบบนึกไม่ค่อยออกเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่เห็นอะไรรุนแรงนะก็ ต้องถามพี่ๆนักข่าวไม่รู้ไม่ได้ดูเลยค่ะ
แล้วขอถามถึงคำชะโนด
ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าคือคนดูแบบใกล้มากแบบว่า ringside มาก แล้วก็แบบทุกคนเหมือนมีความแบบ ตื่นเต้นส่งพลังส่งมาได้ว่าเขาก็แบบเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบตื่นเต้นไปด้วยเป็นอารมณ์ตื่นเต้นกลัวรำผิดมากกว่าใช่เพราะว่าเราก็ไม่ได้ค่อยมีเวลาซ้อมเท่าไหร่อะไรเงี้ยไปถึงก็ไปซ้อมอยู่แค่ชั่วโมงเดียวเองเลยอะค่ะแล้วก็ไปรำเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบตื่นเต้นตรงนั้นมากกว่าใช่ตอนนั้นเราก็เหมือนเราก็ตั้งสมาธิว่าเราแบบอยากทำให้มันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราก็ เหมือนอิงความรักของท่านมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะตอบแทนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าก็คุยกันกับทางพี่ออฟพี่แดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเหมือนเราอยากไปเพื่อแบบอย่างที่บอกคือแสดงความเคารพขอบคุณท่านแล้วก็เหมือนขอโทษที่เราอาจจะทำอะไรไม่ดีล่วงเกินอะไรไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งอันด้วยค่ะใช่เราก็มีความเชื่ออยู่ว่าหลาย ๆ อย่างท่านเป็นคนแบบดลบันดาลท่านเป็นผู้ดลบันดาลให้มันทุกอย่างมันลงตัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากไปทำตรงนี้ไม่รู้ว่าใครบนอะไรหรือเปล่าแต่ว่าในความตั้งใจของเราอะเราก็ไปรำถวายเฉยๆอะค่ะโอ้ Amazing มาก <laughs> ก็แบบว่าอยู่วงการมาตั้งนานไม่ได้คิดว่าแบบซุปเปอร์โพลอะไรเลยก็ดีใจนะคะเพราะมันก็เป็นอะไรที่ อาจจะด้วยกระแสละครด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นานๆทีได้ขึ้นโพลขึ้นอะไรกับเขาด้วยก็โอเคดีใจอ่ะมันก็เป็นส่วนที่แบบตามมาเราก็รู้สึกว่าเราโอเคมากกับ feedback ตรงเนี้ยแล้วอ่ะ ที่เหลือก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตไปว่ามันจะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ รอแค่คาดหวังให้ว่าปีหน้ามันมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแค่นั้นไม่ได้แบบคาดหวังว่าจะต้องได้รางวัลอะไรอีกแล้วอะสำหรับละครเรื่องนี้แบบคือ feedback ที่เข้ามาเรารู้สึกว่าเราอิ่มใจแล้วก็ไม่ได้คาดหวังอะไรตรงนั้น